สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวผม Tornny เองจ้ะ วันนี้อยู่กับเกม Destiny Girl วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวฮัมเบนะครับ ตัวที่เพิ่งเปิดเมื่อคลิปที่แล้ว เดี๋ยวรีวิวตอนแรกก็เรามารีวิวกับบอสกิลก่อนดีกว่า กดอีก งับทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับ ฮัมเบทีมแนะนำก็เป็นทีมลูกบวกนะ ให้ฮัมเบอยู่ตรงกลางเพราะโล่ฮัมเบจะให้ส่งไปรอบๆนะ สำหรับคนที่อยู่อธิบายไม่ถูกแต่ให้ฮัมเบอยู่ตรงกลางโล่มันจะถึงนะ แล้วก็ข้างหน้าเป็นฮันนิบาลนิว เรามาเลยดีกว่า
次は私たちのショータイムよ。全軍出陣。
เนี่ย ถ้าฮัมเบกลางโล่เสร็จใช่ไหมฮัมเบจะให้โล่ไปคนข้างๆที่อยู่ใกล้ตัวเอง
一瞬で決めるわ。
小風浪月。
โล่ก็หนาใช้ได้อยู่นะ
荒れ狂う風よ、
เราคิดว่าเราจะได้ประมาณกี่
敵を
turn
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
สำหรับเมื่อก่อนตอนที่ไม่มีก็ได้ประมาณ4 turn นี่แหละ อุ้ย ไม่ยาก ที่สำคัญคืออย่าให้ฮัมเบตาย นี่แหละปัญหา อุ้ยตายไม่รอดแล้ว
一瞬で決めるわ。剣山ジェネシス。
โอ
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
้ มันพลาดตรงที่ฮัมเบสวัสดีได้กี่ turn ข้ามดีกว่า14 turn
やっと片付
โอ้เสียดายฮัมเบถูก skill ไปก่อน ทีนี้ก็เรามารีวิวกับนี่เลยกว่า นี่หอร้อยหอร้อย มาผ่านหอร้อยกันดีกว่า ตอนแรกที่ไม่มีฮัมเบก็ติดอยู่แหละ เดี๋ยวตอนนี้จะผ่านไหม
みんな、奴らに私たちの実力を見せてやれ。
เนี่ย ฮัมเบสร้างโล่ก่อนนี่ มีโอกาสผ่านได้เยอะเลย
ああ、もうダヴィンチには運命の光が見えない。
一瞬で決めるわ。
นี่ดาวินชีเราไปแล้ว
剣山一心。ウジ虫どもが。
ปึ๊บ
小風浪月。
ไม่โดน
ジェネシス。
สตันเอ้าทำไมลอยอยู่เนี่ย
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ปั๊บ ฮิว ออกตา ก็ชิวๆชนะแล้ว
我が
เยี่ยม
した結果だ。
ผ่าน ผ่านหอร้อยแล้วทีนี้ก็น่าจะสบายแหละ ลองดูสัก 2-3 หอดิ อะไรเนี่ย
部隊の采配が完了しました。皆の者、我がチームに勝利をもたらしたまえ。
รู้ติดคำสาป นี่คือตอนแรกเราต้อง
行け、多重水弾術。
จัดการซับเขาได้ก่อน
一瞬で決めるわ。剣
ซับไอ้ตัวนี้
小風朗月。
นี่แหละ
荒れ狂う風よ、敵を吹き飛ばせ。
ตอนแรก
攻撃用意。
ดูง่ายขึ้นเยอะแล้วเพราะว่าตอนนี้มันชุบหมู่ มันชุบเพื่อนได้หนึ่งคน
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
นี่ฮิว โอ้ ตาย
勝利です。部隊の采配が完了しました。皆の者、我がチームに勝利をもたらしたまえ。
อีก 2ด่านแล้วกัน อุ้ย ช้ากว่า ยังไงเรามีโล่ฮัมเบอยู่
一瞬で決めるわ。剣
小風朗月。
นี่ติดสตัน2
恐竜よ、荒れ狂う風よ、敵を吹き飛ばせ。
มันแข็งไม่ได้เพราะติดโล่ แล้วสตันอีก
癒しの風よ、
ฮีน
彼らに安らぎを。
สร้างโล่ โคตรโกงอ่ะบอกเลย
勝利です。私。
ชั้นที่103
突撃、勝利をつかみ取るわよ。
อุ้ย
ご心配には。
ฮัมเบ ไม่รอด
その私。
ถ้าฮัมเบตายก็คือไม่รอด
部隊の采配が完了しました。皆の者、我がチームに勝利。ああ、もうダ・ヴィンチには運命の光が見えない。
มีโอกาสอยู่ อุ้ยโล่หาย
ウジ虫どもが黙れ。偉大なる力よ、
ご心配。
今すべてを燃やせ灼熱の炎。
ไม่รอด ติดการ103อ่ะ อารีนาก็นี่ แล้วก็ ดูอะไรเดี๋ยว เรามานี่กว่า นี่ พอสด รีวิวสักรอบก็พอนะ
戦闘なんて予言と比べれば朝飯前です。
ให้หอมปากหอมคอ ข้ามเลยกว่าแรกๆมันง่าย
これも。
แรกมันง่ายนะ คิดว่า ขอ ตัดไปด้านหลังๆเลยดีกว่า
次は私たちのショータイムよ。
แรกๆมันง่าย โอเคครับไปเจอเลย
勝利。
มาครับ เรามาไปหอสามเลยดีกว่า เนี่ย อันนี้ผมจะขอเลือกเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเลือกเป็นทอร์นาโดคือ ฝั่งมันตายหมดแน่นอน เราขอเลือกเป็นไอตัวแคสแล้วกัน เพราะถ้าเราเลือกเป็นทอร์นาโดมันยกลมหนึ่งที หรือว่ามันอะไรกว่า อ้าวก็อันนี้เลยดิ ถ้าเราเลือกเป็นทอร์นาโดก็นั่นแหละ ถ้าเราเลือกเป็นทอร์นาโดใช่ไหม มันจะยก พวกนี้เสร็จแล้วก็ ออกตาก็ปาดปากหายหมด นะ ไม่มันจะไม่สนุก
一瞬で決めるわ。絢爛。
小風朗月。これも。
อุ้ย ปรับมาเป็นแบบ hard แล้วหรอ นี่ก็ดีสิ นี่ก่อน อันนี้มันไม่ได้สู้
戦闘なんてこれも
ข้าม อุ้ย กดผิดว่ะ เราเอาเป็น speed แล้วกันตรงนี้
みんな、奴らに私たちの実力を見せてやれ。
ปั๊บ กันศาสตร์ สั่งโล่ สั่งโล่ ลาวินชี ปั๊บ ปั๊บ สตัน นี่ดูดิ ตีไม่เข้าเลย ปั๊บสั่งโล่อีก
一瞬で決めるわ。
ปั๊บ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 
絢爛一心。
小風朗月。荒れ狂う風よ、敵を
ザ・ジェネシス。
นี้เอาเป็นพลังชีวิตแล้วกัน เฮ้ย นี่คืออะไรมังกร อุ้ย สู้กับมังกร เฮ้ย ลองดีกว่า เดี๋ยวลองสู้กับมังกรดู
突撃、勝利をつかみ取るわよ。
เพิ่งเจอด่านนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย จริงเจอด่านง่ายๆ
一瞬で決めるわ。絢爛一
小風朗月。
ตู้ เป็นพลังชีวิต ก็นี่เอาเป็นนี่ ฮาร์ด ก็ยังไหวอยู่นะ
部隊の采配が完了しました。
เสิร์ฟ
皆の者、
เปิดก่อน
我がチームに勝利をもたらしたまえ。
งัดหนึ่งทีหาย ยก สตัน ทุบ สตัน ฮิว ทีม
一瞬で決めるわ。
ตาโดด
絢爛
小風朗月。
ยกมาตายหมด
勝利です。
แรง นี้เราไม่เลือกเป็นทอร์นาโดแล้วกัน เราเลือกเป็น นี่กว่า ฮิล ทอร์นาโดมันยกหายหมดอ่ะ
みんな、奴らに私たちの実力を見せてやれ。
ไม่เข้าเลยดูดิ
一瞬で決めるわ。
โล่มาจะจัดบอกเลย
絢爛
小風朗月。
ยก
荒れ狂う風よ、敵を
คุ้มกันอยู่
ザ・ジェネシス。
ตุ้มหาย
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
เริ่มมีคุ้มกันว่ะ
我が
นี่เราขอเลือกเป็น นี่ละกัน ไม่อยากสู้มังกรอ่ะ เดี๋ยวลองสู้มังกรดูดีกว่า มังกรนี่บอกเลยโคตรเกรียนนะ คือถ้ามันฆ่าหนึ่งตัวที่เหลือมันจะทุบทุบทุบอ่ะ
戦闘なんて予言と比べれば
งัดหนึ่งที
朝飯前です。
ป้าบ ตู้
一瞬で決めるわ。
โดด
絢爛
小風朗月。
อุ้ยโดดไปเลยอ่ะ
荒れ狂う風よ、敵を
ザ・ジェネシス。
ติดงง
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ฮีน โอ
これもすべてだ。
้ ดี มา เกือบจบแล้วเกือบจบแล้ว
戦闘なんて予言と比べれば朝飯前です。
ลอยทุบ เดี๋ยวผมจะเปิดของให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวว่าของมันใส่อะไรบ้าง
一瞬で決めるわ。絢爛一心。これもすべて。
นี้เอาเป็น speed แล้วกัน speed แบบสุดๆเลย นี่มา เจอ อุ้ย แต่เป็นคนจริงๆว่าเนี่ยตึงไปแล้ว มาดูว่าไหวไหม
みんな、奴らに私たちの実力を見せてやれ。
ใส่โล่ อุ้ย งัดไปเข้าเลย อุ้ย ได้อยู่
一瞬で決めるわ。絢爛
小風朗月。
โดด
荒れ狂う風よ、敵を吹き飛ばせ。
อุ้ยสบาย
ザ・ジェネシス。
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ラタ
ชนะ นี่ แล้วก็เปิดของให้ดู นี่คือของโกโต
サポートは任せてちょうだい。部隊を強
อัพถึง 131นี่
くなったわ。
3 ดาว ของก็ม่วงหมดนะ นี่เป็น2นี่ นี่ก็ใส่เป็นนี่พลังชีวิต อันนี้ไม่ได้อัพ นี้ก็ถึงด้วย3มาก็ออกตา
私にとってあなたと再会できたのって
เวล 120
夢みたいなことなの。あなたならきっと
ของก็ของทอง
約束を守ってくれると信じてたけど、いざあなたのそばに戻るとやっぱり。
นี้ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ เวลยี่อันนี้26มีอุปกรณ์เฉพาะที
リーダーさん、
นี่เป็นอัมเบ
戦術を立てるときは必ず冷静沈着でなければいけません。
เวล 100 นี่
周りに流されてはなりませんよ。
ถ้าเวล3 เยอะ อุ้ยโคตรสุดอะบอกเลย ถ้า3ดาวนี่ ของแดง ของทอง ของม่วง2ใส่เป็นพลังชีวิต นี่เป็น1แล้วก็ฮานิบาล
楽しく生きられないなら
เวล 100
生きる意味はないだろう。
ของส้ม2
腹が減ったら肉をがっつり食う。
ม่วง 2
喉が渇いたら豪快に酒。
ใส่เป็นแล้วก็ damage เวล18ไปก็ดาวินชี
あなたについてきているのは
เวล 80 เพราะมันไม่ออก
あなたの厄を払うためなのです。あの女たちの言うような詐欺師じゃありません。私が使っているのは
ของก็สีม่วง
正真正銘の予言術です。
นี้ก็ไม่ได้ใส่ แล้วมีครั้งสุดท้ายนี่ นี่ใส่6ดาวดีกว่านะ นี้ก็ใส่เป็นตรงเนี่ยมันใส่ตรงเป้าไม่ได้เนี่ย งงเหมือนกันทำไมมันใส่ไม่ได้ เอาช่างเถอะ นี่
あなたについてきているのは、あなたの役を払うためなのです。
ก็ประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้วครับ รับของ ครับ แอดไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเขาเล่าอยู่ดีให้ ครับ ขอจบไปก่อน
体は弱いですが、
นี่ขอจบไปก่อนนะครับผม
私が考えた
ไว้เจอกันใหม่
リーダーさん、
คลิปวิดีโอหน้า
戦術を立てる。リーダーさん、戦術を立てるときは。
นี้ ก็ บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ。